งาน ดินเนอร์นะนี่พูดเป็นภาษาฝรั่งว่าดินเนอร์คืองานกินเลี้ยงนั่นแหละนะงานกินเลี้ยงของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเขาจัดกันที่โรงแรมอีสตินแกรนด์พญาไทนะ งานเมื่อคืนนี้เนี่ยมันด้านหนึ่งก็เป็นงานปกติที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะเวียนกันกินข้าว นะคนนั้นพรรคนี้เป็นเจ้าภาพเสร็จอีก เดือนหนึ่งพรรคหนึ่งเป็นเจ้าภาพนะแต่เมื่อคืนนี้มีความพิเศษกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย หลายประเด็นหนึ่งก็คือโอเคเป็นงานที่ใหญ่กว่าเพราะว่านอกเหนือจากแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคแล้วก็ยังมีสสของพรรคนะ ร่วมรัฐบาลเนี่ยมาร่วมกันด้วยนะครับคนเยอะแยะเลยทีเดียวและนอกเหนือไปกว่านั้น ปกติเขาจะไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมงานด้วยเลยนะฮะ แต่เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับมีนายทักษิณชินวัตรนะ ตำแหน่งเป็นทางการไม่มี แต่มีแต่ตำแหน่งที่ตัวเองตั้งขึ้นมานะครับแรกๆก็บอกว่าตัวเองมีตำแหน่งเป็นสทร.ล่าสุดบอกเป็นเสมียนประเทศมีลูกสาวเป็นนายกมีตัวเองเป็นเสมียนประเทศนะแต่คนก็ตั้งคำถามว่าไอ้เสมียนประเทศไหนวะ ทำไมมันยุ่งไปทุกเรื่องเลยเสมียนประเทศไหนที่พูดอะไรแล้วพวกรัฐมนตรีในรัฐบาลนี่ต้องทำตามกันหมดเลยเสมียนประเทศไหนเนี่ย นะเดินมาปุ๊บบรรดาหัวหน้าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ โค้งคำนับนะโอ้ราวกับเป็นบุคคลสำคัญซึ่งก็สำคัญจริงๆของงานเมื่อคืนนี้บ้างก็ยกมือไหว้ นะบ้างก็เอามือยืนกุมเป้าด้วยความนอบน้อม นะอ๋อ จนหลายคนลืมไปแล้วว่า ทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเคยถูกศาลพิพากษาคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเนี่ยและตัดสินลงโทษจำคุกทั้งหมดรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ8 ปีในหลายๆคดีเนี่ยนะครับและต่อมาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1 ปีแล้วยังมีประเด็นว่าไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยกำลังไต่สวนกันอยู่เนี่ยนะแต่ก็ บรรดานักการเมืองที่หลายคนชื่นชอบบ้างไม่ชื่นชอบบ้างไม่รู้แหละแล้วแต่แต่ละคนก็จะอาจจะชอบคนนั้นชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้ไม่ชอบคนนั้นแต่ทุกคนไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยนะครับ แสดงความเคารพต่อทักษิณชินวัตรอย่าง นอบน้อม อย่างเรียบร้อย นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีปัญหาใดๆ นะฮะอันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืน แต่ทีนี้มาดูเนื้อหาสาระ นะเนื้อหาสาระซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับไม่ค่อยมีสาระอะไรหรอก ทักษิณเนี่ยได้รับเชิญไปพูด นะ ได้รับเชิญไปพูดเพราะว่าเมื่อวานสรวงศ์เทียนทองเนี่ยเขาออกมาบอกว่าอ๋อเขาเชิญมาเองเชิญมาปาฐกถาเชิญมาพูดในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีผู้มีประสบการณ์มีวิสัยทัศน์กว้างไกลไปใน3โลก ก็เลยเชิญมาพูด ทำราวกับว่า รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ไม่มีสติปัญญาที่จะคิดอะไรในการบริหารบ้านเมืองได้เองต้องเชิญคนที่เคยบริหารประเทศแล้วแล้วโดนคดีทุจริตในช่วงที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องมาพูดให้รัฐมนตรียุคปัจจุบันฟัง หมดสิ้นแล้วสติปัญญาอย่างนั้นหรือนะแต่เอาละเขาก็มีเหตุผลของเขาสรวงจะเชิญเองหรือจะ ถูกสั่งให้เชิญ อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มาดูสาระสำคัญนะครับที่ทักษิณไปพูดเมื่อคืนเนี่ย นะมีอะไรบ้างพูดเยินเยอะยืดยาวเลย หลักๆก็คือคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังนะครับคุณผู้ชม คุยเรื่องเก่าเล่าความหลัง นะแล้วก็อวดอ้างความสามารถความสำเร็จของตัวเองในอดีต พูดเรื่องปัจจุบันนิดนึงพูดเรื่องอนาคตหน่อยนึง อะไรคือเรื่องเก่าเล่าความหลังที่ทักษิณเอามาเล่าเมื่อวานนี้นะครับ ทักษิณเนี่ยพูด ประสบการณ์ตัวเองเมื่อครั้งตัวเองยังเป็นหนุ่มๆนะ อายุ 25 ปี ไปช่วยราชการอยู่หน้าห้องนายปรีดาพัฒนถาบุตร นายปรีดาพัฒนถาบุตรตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะเมื่อ 51 ปีที่แล้วนะก็ประมาณปี 2518 นะหม่อมคึกฤทธิ์เป็นนายกประมาณช่วงนั้นนะ ทักษิณเขาก็เล่าถึงประสบการณ์ในการคุมสสอ่ะเพราะว่า คุณปรีดาพัฒนถาบุตรเนี่ยนอกจากเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นประธานวิปรัฐบาลแล้วทักษิณเนี่ยไปนั่งหน้าห้อง คือเป็นตำรวจอยู่นะอายุ 25เนี่ยยังเป็นตำรวจอยู่แต่ว่ามาช่วยราชการ นะมาช่วยราชการที่หน้าห้องรัฐมนตรีก็ได้รับมอบหมายให้ช่วยงานนี้เวลาประชุมสภาจะโหวตทักษิณก็บอกเขาจะเป็นคนติดตามเลยว่าสสเสียงอะไรเป็นยังไงจะโหวตกันครบไม่ครบอะไรแบบนี้นะครับ ทักษิณบอกว่าเนี่ย บรรยากาศ เมื่อวานเนี่ยบรรยากาศคล้ายกันนะครับมาถึงสถานการณ์การเมืองตอนนี้บรรยากาศคล้ายๆกับสมัยก่อน คล้ายยังไงเพราะว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคนะเป็นผลพวงจากการเขียนกฎหมายทางการเมืองให้หลายพรรคการเมืองต้องเป็นสภาพที่ไม่เป็นพรรคใหญ่มากนัก สมัยที่ตน ขึ้นมาเป็นพรรคไทยรักไทยโดยรัฐธรรมนูญปี 40 ทำให้พรรคการเมืองแข็งแรงแต่หลังจากปฏิวัติแล้วคงไม่อยากเห็นพรรคการเมืองแข็งแรงเลยเป็นแบบนี้อันนี้จึงเป็นความท้าทายนะครับ คือทักษิณบอกว่า เอาตรงนี้ก่อนนะ ทักษิณพยายามจะโทษรัฐธรรมนูญ ว่าโอ้ตอนปี 40 รัฐธรรมนูญดีเลย นะพรรคการเมืองเข้มแข็ง แล้วตัวเองก็มาเป็นรัฐบาลนะแต่พอหลังจากโดนปฏิวัติปุ๊บเนี่ยทหารนะคงกลัวว่า พรรคการเมืองจะเข้มแข็งไปเลยออกแบบรัฐธรรมนูญใหม่ให้มีพรรคเล็กพรรคน้อยอะไรต่างๆก็เหมือนสมัยที่เขาเป็นหนุ่มๆอยู่หน้าห้องรัฐมนตรีปรีดาพัฒนถาบุตรทักษิณก็พยายามจะเปรียบเทียบ แต่เอาตรงนี้ก่อน ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ จริงอยู่ว่าปี 40 เนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ยกย่องกันว่าเป็นประชาธิปไตยและผ่านการทำประชามติเนี่ย ไอ้ธงเขียวธงเขียวเนี่ยนะฮะหลายฝ่ายก็มาช่วยกันเนี่ยรณรงค์เนี่ย ถูกออกแบบมาให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งอันนี้จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านักทฤษฎี ก็พยายามจะเขียนกฎหมายให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะนึกออก นะมีองค์กรอิสระมีการคัดเลือกกรรมการองค์กรอิสระสวมาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเหมือนสสเลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ รัฐธรรมนูญปี 40 ทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งจริง นะแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ เมื่อนักการเมืองที่มีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งแล้วเห็นช่องโหว่ของรัฐธรรมนูญ เขาก็อาศัยช่องโหว่ตรงนั้น ไป ขยายอำนาจตัวเอง ไปยึดกลุ่มองค์กรอิสระ แล้วเอาอำนาจที่มีอยู่นั้นเนี่ยนะครับไปกระทำชำเราบ้านเมือง นะไปออกกฎหมายออกนโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อตัวเองจนคนไทยรู้จักคำว่า ผลประโยชน์ทับซ้อน หรือทุจริตเชิงนโยบาย เมื่อก่อนสมัยก่อนนี้เราไม่เคยได้ยินคำนี้ คำว่าทุจริตเชิงนโยบายไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ว่าอาจทุจริตในโครงการนี้สร้างถนนสร้างเขื่อนกินเปอร์เซ็นต์ใช้เหล็กไม่ได้คุณภาพแค่นั้น แต่พอมาสมัยทักษิณเนี่ย สังคมไทยพัฒนาการโกงไปอีกขั้นหนึ่ง เรามีคำว่าทุจริตเชิงนโยบายคือไม่ใช่แค่ไปกินเปอร์เซ็นต์ทำถนนทำเขื่อนทำสะพานเท่านั้น มันโกงกันตั้งแต่ออกนโยบายของรัฐบาลเลยโกงกันตั้งแต่ตอนคิดเขียนกฎหมายเลยเพราะอะไรเพราะรัฐบาลพรรครัฐบาลตอนนั้นแกนนำรัฐบาลตอนนั้นผู้มีอำนาจตอนนั้นเนี่ย เข้าใจกลไกของรัฐธรรมนูญหมดเลยมีองค์กรอิสระจริงที่ต้องตรวจสอบรัฐบาลจริงแต่องค์กรอิสระที่ว่านั้นเลือกมาจากสวที่มาจากการเลือกตั้งการเลือกตั้งที่อาศัยฐานของนักการเมืองในแต่ละเขตเลือกตั้ง ก็เรียบร้อยสิครับ นักการเมือง เป็นสสผัวเป็นสสอยู่พรรครัฐบาลก็ส่งเมียลงสว ใช่ไหมฮะเมียเป็นสส ส่งผัวลงสวผัวกับเมียเป็นสสส่งลูกลงสว มันก็เลยได้สภาผัวเมียขึ้นมาไง ทีนี้พอจะโหวตเลือกกรรมการองค์กรอิสระซึ่งมีหน้าที่มาตรวจสอบรัฐบาล พรรคแกนนำรัฐบาลพูดยังไงว่าทักษิณเนี่ย สยายมือแม่นาคไปควบคุมสวได้จำนวนหนึ่ง ไม่ได้ควบคุมได้ทั้งหมดมีสวอิสระที่เขาเรียกว่ากลุ่ม40สวนะอันเนี้ยเขาก็ ไม่ยอมคุณทักษิณ ถูกไหมครับ แต่ว่า เขากุมเสียงข้างมากของสวได้ มันเวลาจะเลือกใครมาเป็นองค์กรอิสระเลือกเป็นกกต.เลือกเป็นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้เนี่ยมันต้องผ่านสวเขาก็บล็อกโหวตสวได้ไง นะบล็อกโหวตได้มันคนที่จะมาเป็นกรรมการองค์กรอิสระที่จะมาตรวจสอบรัฐบาลทักษิณเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคนที่รัฐบาลทักษิณเนี่ย เลือกขึ้นมาเอง ผ่านกลไกของสวเห็นไหมครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญ ปัญหามันอยู่ที่คนปัญหามันอยู่ที่นักการเมือง นะถ้านักการเมืองดีต่อให้รัฐธรรมนูญมีปัญหาบ้านเมืองก็ไปได้ครับ รัฐธรรมนูญ 40 ก็ยกย่องกันนักหนาไม่ใช่หรือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีดีดีเป็นประชาธิปไตยผ่านการทำประชามติ สุดท้ายมันสร้างยักษ์สร้างผีขโมดตัวใหม่ขึ้นมาไง นะ พรรคไหนที่อ่อนแอกว่าก็ไปถูกซื้อถูกควบรวม นะ จะอยู่เป็นพรรคเล็กๆหรือจะมารวมกับฉันและได้ตำแหน่งรัฐมนตรีไอ้พวกนักการเมืองบ้านเรามันเป็นพวกไม่ค่อยมีกระดูกสันหลังอะนะ มันก็คิดว่าไปอยู่กับเขาดีกว่าได้เป็นรัฐมนตรีนะตั้งพรรคเล็กๆมีอุดมการณ์เดี๋ยวเหี่ยวแห้งตายไปโอ้ไม่เอาอะนะก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าการควบรวมก็คือการซื้อกิจการพรรคการเมืองภายใต้การรวมพรรค นั่นเอง ว่าอำนาจของทักษิณจึงใหญ่โตใหญ่โตขึ้นสสใหญ่โตถึงขนาดว่าสสพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่สามารถรวบรวมเสียงพอที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่รัฐธรรมนูญนะ ปัญหาอยู่ที่คน ปัญหาอยู่ที่ความเลวของนักการเมือง เอาแหละทักษิณก็เล่าบทบาทตัวเองในยุคนั้นเนี่ยนะครับทำอะไรบ้างก็คือพูดถึงเรื่องการ คุมเสียงสสเวลาจะโหวตจะต้องดูแลกันอะไรอย่างไงนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย นะช่วงนี้นะสถานการณ์เนี่ย ก็ แม้ว่าเราจะมีเสียงไม่เยอะนะแม้ว่าจะมีเสียงปริ่มน้ำของรัฐบาลในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็หวังว่า เราดูแลกันเรียบร้อยนะก็ประคองอยู่ได้พักหนึ่ง ตอนหลังมีเหตุการณ์หลายอย่างนะทักษิณพูดถึงกรณีที่พรรคภูมิใจไทยถอนตัวไปจากการร่วมรัฐบาล ทักษิณใช้คำว่า บังเอิญวันนี้มีพรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลในจังหวะที่มั่นใจว่าได้เปรียบทางการเมืองหมายความว่าเขาบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยถอนตัวช่วงที่มีปัญหาเรื่องคลิปเสียงฮุนเซนพอดีนะภูมิใจไทยคงคิดว่าตัวเองได้เปรียบทางการเมืองก็เลยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล แต่การถอนตัวของภูมิใจไทยทักษิณโจมตีว่า เป็นจังหวะที่ไม่เป็นสุภาพบุรุษ ประมาณว่าเพื่อนกำลังเดือดร้อนและชิ่งหนี ก็ไม่เป็นไร นะวันนี้แม้ว่าภูมิใจไทยออกไปแล้วเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังคงเป็นปึกแผ่นอยู่เห็นไหมฮะ พรรคร่วมรัฐบาลยังคงเป็นปึกแผ่นอยู่ หรืออีกในหนึ่งว่าผมยังคุมเสียงได้อยู่ นะ แล้วก็ จากการที่ตนเองเนี่ยคือทักษิณบอกจากการที่ตนเองไปพบปะกับหัวหน้าพรรคทุกคนทุกคนยืนยันว่าเราจะไปด้วยกัน นะ และบอกกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าทีมนี้แหละ ที่เมื่อเลือกตั้งแล้วก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไม่ทิ้งกันขนาดนี้ก็ไม่ทิ้งกันตลอดไป นะ นี่เป็นการ โยนความหวังไปให้เลยนะว่าเอ้ยเราจับมือกันไปแบบนี้เรื่อยๆ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะเราอย่าทิ้งกันเดี๋ยว สมัยหน้า นะเลือกตั้งอีกเรากลับมาอีกมาเป็นรัฐบาลด้วยกันอีกโอ้โห นะพวกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคกลางนี่ตาลอยเลยเคลิ้มเลยโอ้ฉันได้เป็นรัฐมนตรีต่อแน่สมัยหน้าเว้ย นะเป็นรัฐมนตรีต่อแน่เพราะว่าอะไรเพราะทักษิณให้หลักประกันแล้วถ้ายังอยู่เป็นอย่างแบบนี้ พูดง่ายๆว่าเป็นเด็กดี นะเป็นกู๊ดบอย เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ดีเป็นสุภาพบุรุษในทัศนะของทักษิณน่ะ สุภาพบุรุษในทัศนะของทักษิณคืออะไร ต่อให้นายกรัฐมนตรีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ จะทำผิดทำเลวทำชั่วอย่างไร ทำประเทศชาติเสียหายอย่างไรเสียเกียรติภูมิอย่างไรเราก็จะท่องคำไว้ว่าต้องไว้ว่าเราต้องเป็นสุภาพบุรุษเราต้องกอดคอกันไปเรื่อยๆต่อให้คนที่นั่งอยู่ในเรือนั้นนะครับอยู่หัวเรือเนี่ยนะครับถูกชาวบ้านด่าว่าเป็นโจรเราจะพายเรือต่อไป นะครับเราจะไม่ทิ้งกัน นะประเทศชาติจะเป็นยังไงไม่รู้นะครับเราเป็นสุภาพบุรุษเราไม่ทิ้งกัน อย่างนั้นหรือเปล่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับทักษิณก็ พูดถึง หลายเรื่องนะครับก็ บอกว่าเนี่ยมั่นใจว่ารัฐบาลจะแข็งแรงกว่าที่ผ่านมาเพราะมีความสามัคคีกัน โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยวันนี้นายภูมิธรรมเนี่ยนะมากำกับดูแลเนี่ยก็แหมทำงานไม่ค่อยดุเท่าไหร่ไปถึงสัปดาห์แรกย้ายอธิบดี2คนเลยนี่ภูมิใจในความเด็ดขาดของลูกน้องตัวเองนะแซวว่าไม่ค่อยดุเท่าไหร่ไปถึงปุ๊บย้ายเลยนี่เป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่า ต้องรู้แล้วว่ายุคนี้มันยุคไหนยุคนี้อำนาจอยู่ในมือใครนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ทักษิณก็บอกพูดถึงเรื่องไอ้สงครามปราบยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยนะ เขาบอกแบบนี้บอกว่า วันนี้ชาวบ้านเนี่ย ยอมรับเลยว่าเดือดร้อนทางเศรษฐกิจหนักที่สุดแต่ขอให้รัฐบาลจัดการยาเสพติดก่อนเพราะยาเสพติดเป็นทุกข์นะแล้วก็ผวา นะ คือคุณผู้ชมครับ สังเกตไหมครับว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทย แล้วก็นายทักษิณเนี่ย พยายามจะชูเรื่องยาเสพติดขึ้นมา เป็นเพราะอะไร มันจริงเหรอครับที่ชาวบ้านบอกให้แก้ยาเสพติดก่อนให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ นะ ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยลูกเต้าไม่ได้ติดยาทุกคนหรอกเอาว่ากันตรงๆอ่ะ นะ คนไทย 60-70 ล้านคนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ติดยาเสพติด เมื่อเทียบระหว่างปัญหายาเสพติดคนที่เดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดมีลูกมีหลานมีคนในครอบครัวติดยาเสพติดมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนจริง แต่ เมื่อเอาไปเปรียบเทียบสัดส่วนกับคนที่เดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจ อันไหนมันเยอะกว่ากัน ที่รัฐบาลเพื่อไทยที่ทักษิณพยายามจะเน้น ตีปี๊บเรื่องการปราบยาเสพติดให้มันดูแบบโอ้โห ใหญ่โตโอฬารเนี่ยเพราะอะไรเพราะเป็นการกลบเกลื่อนความไร้ความสามารถในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลตัวเองครับ คือแก้เศรษฐกิจไม่ได้ก็ ชวนคนไปสนใจเรื่องยาเสพติดไอ้ยาเสพติดมันก็ต้องแก้ นะ แต่ไม่ต้องไปตีปี๊บอะไรใหญ่โตขนาดนั้นไอ้ประเภทที่มาบอกว่าแหมชาวบ้านนะเดือดร้อนจริงๆชาวบ้านเขายอมรับว่าเดือดร้อนนะเศรษฐกิจไม่ดี แต่ขอให้แก้ยาเสพติดก่อนแล้วบ้านผมที่ไม่มีคนติดยาเนี่ยทำไงอ่ะ ต้องรอกันเหรอรอให้คุณแก้ยาเสพติดหมดประเทศก่อนแล้วถึงค่อยมาแก้เศรษฐกิจแล้วฮะ มันก็ทำไปสิปปส.ก็ทำไปสิตำรวจก็ทำไปสิ ส่วนในกระทรวงการคลังมันจะไปแก้ยาเสพติดอะไรอ่ะ กระทรวงพาณิชย์จะไปแก้ยาเสพติดอะไรครับ หมดสิ้นสติปัญญาความสามารถในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วไงเลยต้องเบี่ยงประเด็นเอาเรื่องยาเสพติดชูขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ นะ นี่นะครับเนี่ย ก็สาระสำคัญที่ทักษิณพูดก็ไม่มีอะไร นะเล่าประสบการณ์ตัวเองนะบอกโอ้ยสมัยก่อนรัฐมนตรีเนี่ยเขาต้องดูแล1คนดูแลสส4คน ก็เป็นประสบการณ์ในการเมืองแบบเก่าอ่ะ เราอยากจะเห็นการเมืองแบบใหม่ไม่ใช่เหรอครับ เราอยากจะเห็นการเมืองที่สสเองไม่ต้องพึ่งพารัฐมนตรีใช่ไหม เพราะสสที่ต้องพึ่งพารัฐมนตรีถึงสิ้นเดือนนี้ก็ต้องไปรับซองไปรับเงินกันที่พรรคตั้งหากจากเงินของสสที่ได้จากสภา มันก็เลยมีระบบการเมืองแบบมุ้ง แบบกลุ่มไงเอาไว้ต่อรองกันไง ไอ้สูตรที่ว่าเอาสสมา5คนได้รัฐมนตรี1เก้าอี้ นี่คือการเมืองที่เราเบื่อไม่ใช่เหรอครับ แต่ทักษิณก็มาถ่ายทอดไอ้การเมืองแบบนี้ให้กับนักการเมืองรุ่นปัจจุบันและประเทศมันจะเดินหน้าอย่างไงการเมืองแบบใหม่มันจะเกิดตรงไหนล่ะฮะผมก็ไม่เข้าใจ เห็นไหมครับวันนี้พอเวลามีปัญหาพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลแบบแตกคอกันอย่างเงี้ยเอาง่ายๆยกตัวอย่างรวมไทยสร้างชาตินี่แหละ กลุ่มหนึ่ง รวมกันได้18คน ไปกินข้าวกัน นะอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มหัวหน้าพรรค พอจะปรับครม.ไอ้กลุ่มนี้บอกเฮ้ยของฉันมีตั้ง18คนทำไมฉันไม่ได้โควต้าบ้างล่ะ นักการเมืองเราก็ยังวนเวียนอยู่กับระบบแบบนี้ไง คือทักษิณไปเล่าเรื่องเมื่อ50ปีที่แล้ว ด้วยความภาคภูมิใจ คือการเมืองไทยมันไม่ไปไหนเลย แล้ววันนี้ยังให้คนแบบทักษิณที่มีประสบการณ์แบบเดิมๆเนี่ย มาควบคุมทิศทาง มาควบคุมทิศทางของรัฐบาล วันนี้ภาพเมื่อคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มันส่อแสดงอะไรหลายๆอย่างเลยอย่างที่ผมบอกไป หนึ่งก็คือว่า ไม่ต้อง เหนียมอายกันแล้วไม่ต้องปิดบังกันแล้ว เมื่อก่อนอาจจะมีข่าวว่าหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคนั้นเนี่ยนะครับดอดเข้าไปคุยบ้านจันทร์ส่องหล้ากับทักษิณ นะหรือไม่ก็ทักษิณเรียกหัวหน้าพรรคการเมืองนั้น มาคุยที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วก็มีมุกกันว่าไปกินมาม่า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว นะ เดินเปิดหน้ามาเลยเดินเปิดหน้าแล้วก็ หัวหน้าพรรคเข้าแถวแสดงความเคารพ นะ ไปดูภาพสองภาพนะจริงๆเรามีทั้งภาพเคลื่อนไหว ทั้งภาพนิ่ง นะ ภาพนี้นะครับ ไปตีความกันเอาเอง หัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ๆ นะทั้งเล็กทั้งใหญ่แหละที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ โอ้โหเหมือนกับเข้าแถวแสดงความเคารพนายทักษิณชินวัตรเลย นะครับเอาภาพมาดูกันหน่อยนะแล้วแต่ละคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเอาเองว่าภาพทั้งภาพสองภาพนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง นะ จริงอยู่ครับในแง่ความอาวุโสเนี่ยทักษิณอายุ 75 76 นะ ก็แก่กว่าหัวหน้าพรรคการเมืองทุกคนนะครับที่ไปร่วมงานตรงนั้นนะการยกมือไหว้การแสดงความเคารพผู้อาวุโสเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร นะ แต่ว่าหลายคนดูภาพแล้วก็มีคำถามนะฮะ ดูภาพแล้วก็มีคำถามว่า ตกลงแล้วเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม นะ ตกลงแล้วเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปนี้นะปปช.ไม่ต้องไปรณรงค์ให้นักเรียนเนี่ย โตไปไม่โกงนะฮะ ไม่ต้องไปรณรงค์แล้ว ไม่ต้องไปสอนนักเรียนไม่ต้องไปสอนนิสิตนักศึกษาให้ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันครับ เลิกเลยไอ้โครงการเนี่ยกรรมาธิการก็มาตัดงบประมาณเลย ไม่ต้องทำแล้วไอ้โครงการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันน่ะเพราะอะไรล่ะครับ เพราะวันนี้เรายอมรับคนที่โดนคดีคอร์รัปชันนี่ไม่ได้กล่าวหานะครับคนที่โดนคดีคอร์รัปชันหลายคดีศาลสั่งตัดสินจำคุกเรียบร้อยแล้วแล้วมีตัวเลขความเสียหาย ของแผ่นดินมากมายมีตัวเลขความเสียหายของ ภาษีประชาชนมากมาย แต่วันนี้นักการเมือง พรรคร่วมรัฐบาล แสดงความเคารพกัน บ้างก็โค้ง บ้างก็ยกมือไหว้อย่างนอบน้อมนี่ชนิดที่ว่าเอาภาพไปประกวดมารยาทไทยสมัยตอนเป็นนักเรียนเผลอๆเข้ารอบสุดท้ายได้รางวัลกันแน่นอนเลย นะ นี่แหละครับ บางคนอาจจะแก้ตัวแทนนักการเมืองว่าก็เข้าร่วมรัฐบาลนะคุณจะให้เขาทำยังไง ก็ทำไงก็เรื่องของคุณเนี่ยคุณมีสติปัญญาคุณต้องคิดเอง คุณต้องเลือกเอาว่าระหว่างมโนธรรมสำนึกของคุณกับการอยู่ในอำนาจของคุณเนี่ย นะอะไร คือสิ่งที่คุณจะเลือก นะครับ เพราะคนที่อยู่ตรงหน้าคุณไม่ใช่คนที่ชื่อว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพ่อของแพทองธารชินวัตรนายกคนปัจจุบันเท่านั้น ไม่ใช่ทักษิณชินวัตรแค่อายุคนอายุ 75-76 ปีเท่านั้น แต่เป็นทักษิณชินวัตรที่เคยถูกคำพิพากษาศาลฎีกาว่าผิดในคดีทุจริตหลายหลายคดีและมีโทษจำคุก เพราะฉะนั้นไงถึงบอกว่าไอ้ที่เราถูกสอนมาว่า เราต้องไม่ยกย่อง คนโกงชาตินะ เหมือนท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านประธานอดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษท่านก็เคยพูดเอาไว้ นักการเมืองหลายคนนี่ชอบอ้างนะพลเอกเปรม ชอบอ้างท่านรัฐบุรุษนะ แต่เวลาทำเนี่ยได้ทำในสิ่งที่อ้างไหมอ่ะ นะ พลเอกเปรมบอกว่ายังไง การแสดงออกอย่างหนึ่งเนี่ยของเราคือเราต้องไม่ยกมือไหว้คนโกง แต่วันนี้เนี่ยนะครับ เราไม่ตะขิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อย เราไม่ตะขิดตะขวงใจเลยแม้แต่น้อย นะฮะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ไอ้ภาพเมื่อคืนนี้เนี่ยนอกจากมันมีมิติทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับว่ารัฐบาลจะไปต่อไม่ไปต่ออะไรยังไงแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือว่า มันได้ทำลายสิ่งที่เราเรียกว่าจริยธรรมมาตรฐานทางจริยธรรมของสังคมไทยลงไปอย่างสิ้นเชิงโดยนักการเมือง นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าจะไปอวดอ้าง จะโดยตัวเองหรือโดยกองเชียร์ก็ตามนะครับว่าโอ้คนนี้ใจซื่อมือสะอาด นะ คนใจซื่อมือสะอาดต้องไม่ส่งเสริมคนที่คดโกงบ้านเมืองฮะ นะ อย่ามาอ้างว่าอยู่เพื่อที่จะทำงานปฏิรูปนั่นปฏิรูปนี่นะข้ออ้างนี้อ้างมาตั้งแต่วันแรกจนมาสุดท้ายสมัยหน้าก็จะอ้างกันต่อไป นะครับนี่คืองานเลี้ยงเมื่อคืนนี้นะ เรื่องจริยมาตรฐานทางจริยธรรมของสังคมถูก เหยียบ แหลกละเอียดเลย นะ ต่อไปเนี่ยนะในระดับประเทศคือแบบนี้ใช่ไหมต่อไประดับจังหวัดเนี่ย นายกอบจบ้านเราโกงขนาดไหนนะ แล้วก็สวัสดีครับท่านนายก เห็นไหม แล้วคนก็ยกย่องคนโกงนะ บอกผมต้องบอกว่าเลิกสอนเด็กเลยนะถ้าเป็นแบบนี้นะว่าโตไปไม่โกงต้องเปลี่ยนใหม่นะ ถ้าโกงต้องโกงให้มันสุดๆไปเลยโกงแล้วมีอำนาจนะแล้วเอาเงินที่ได้จากการโกงมาสร้างอำนาจแล้วเอาอำนาจเนี่ยนะครับไปแจกจ่ายแบ่งปันบริหารจัดการแล้วเราจะได้อยู่ในอำนาจต่อ นะเราจะมีคนเคารพนบนอบเรา นะครับอ้าวนี่เป็นฉากของเมื่อคืนนะแล้วก็เอฟเฟกต์ของมันนะครับผมก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่มิติทางการเมืองหรอกนะวิเคราะห์เรื่องพวกนี้มันต้องไปถึงรากเหง้าของสังคมเราด้วยเราจะเดินหน้าประเทศกันไปแบบไหนเราจะออกแบบสังคมที่ มีความโปร่งใส สังคมที่เรามีคำหรูๆว่ามีธรรมาภิบาลนะ ว่าคุณอย่ามาพูดเรื่องแบบนี้ นักการเมือง อย่ามาพูดเรื่องธรรมาภิบาลอย่ามาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เหม็นขี้ฟัน นะ ธรรมาภิบาลเริ่มต้นด้วยการไม่ยอมสยบให้กับคนชั่วและคนโกง นะ ทีนี้มาดู เมื่อวานนี้นอกจากพ่อแล้วเนี่ยนะครับลูก ก็พูดนะในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนายกรัฐมนตรีด้วยแม้ว่า จะถูกยุติปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับแต่ก็ เขาก็พูดในฐานะหัวหน้าพรรคนะ แพทองธารเนี่ยพูดมาประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ บอกว่า เขามั่นใจนะเรื่องที่ตอนนี้กำลังโดนศาลรัฐธรรมนูญ ตรวจสอบวินิจฉัยอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ได้ขอขยายเวลาในการส่งข้อมูลให้ศาลเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขามั่นใจ ในเรื่องของเจตนาอันบริสุทธิ์นะไอ้เรื่องคลิปเสียงนะ มั่นใจในเจตนาอันบริสุทธิ์ที่จะรักษาไว้ซึ่งชีวิตของพี่น้องประชาชนรักษาไว้ซึ่งชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหาร การยึดหลักในเรื่องของสันติวิธีเป็นสิ่งที่สำคัญ และหวังว่าสิ่งพวกนี้จะสามารถพิสูจน์ในเรื่องของกระบวนการต่างๆได้ ดิฉันจะได้มีโอกาสกลับมาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนรับใช้พี่น้องประชาชนรับใช้สถาบันโหนอีกแล้วนะ และได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง และมั่นใจหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี เชื่อในตัวของทุกท่านว่าเราทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติและประชาชนและทำอย่างถูกต้อง ดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอุ๊งอิ๊งบอกว่าเขามั่นใจว่า จะสามารถชี้แจง นะ ชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญได้ นะ ชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญได้ ในสิ่งที่ ได้ไปพูดคุยกับฮุนเซน แล้วกลายเป็นคลิปนะที่ถูกปล่อยออกมาและถูกตำหนิ ถูกกลด่าไปทั่วประเทศเลยเขาบอก เขาก็อ้างคือถ้าอ้างแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องขอขยายเวลา ถูกไหมครับ ไม่ต้องขอขยายเวลา คือ15วันเนี่ยเหลือแหล่เลยวันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับทำคำชี้แจงเนี่ยเสร็จแล้วนี่ขอขยายเวลาอีก15วันทำไม นะฮะ